ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับสิงห์พัฒนาการช่างอีกกันตามเคยนะครับ วันนี้จะพาท่านมาชม เทเลอร์นะครับ อันนี้ต่อเทเลอร์บรรทุกรถไถนะครับ ขนาดความกว้าง 170 นะครับ ความยาว 4 เมตรนะครับ อันนี้เป็นเหล็กกล่องนะครับ อันนี้เป็นเหล็กกล่องขนาด 4 นิ้วนะครับ2คูณ4นะครับ ไม่หนักนะครับ แต่บรรทุก รับประกันได้ คูโบต้า 47 หรือ 50 รับได้สบายนะครับ อย่างคลิปที่แล้วผมให้ท่านได้ชมไป ตัวทดลองก็คือใช้เหล็กกล่องขนาด 3 นิ้วนะครับ แต่วันนี้ เราเพิ่มความมาตรฐาน เป็น 4 นิ้วนะครับ น้ำหนักได้สบายนะครับ 4 ตัน นี่นะครับ กำลังช่างของเรากำลังพ่นสีนะครับ เพื่อเพิ่มความเนียนนะครับ ของตัวถัง เชื่อมทุกจุดแน่นหนานะครับ แน่นหนา หายห่วงนะครับ อันนี้เราจะทำเป็นแบบ แหนบอิสระนะครับ นี่เป็นแหนบอิสระตามเคยนะครับ นี่นะครับ แต่ยังไม่เสร็จนะครับอันนี้เราพ่นสีก่อน ยังไงเดี๋ยว เพิ่มความ ติดตามความคืบหน้าอีกต่อไปนะครับ คลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ